อะไร ไล่อยู่ โอ้ยมันไล่เหี้ยอะไรคนนี้
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai นะคะ วันนี้นะคะพี่โบมีอะไรสนุกสนุกมันๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันแล้ว เป็นสิ่งที่ทุกคนร้องขอมากว่าแกล้งพี่ยิ้มหน่อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแกล้งพี่ยิ้มเลย คือต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่โบอะไปแอบสั่งไอ้นี่มา มันเป็นอุปกรณ์ไล่ยุง เพราะว่าที่บ้านของยิ้มอะที่บ้านของยิ้มที่บ้านแม่โบอะมันเป็นเหมือนต้นไม้เยอะใช่ไหมแล้วมันมีน้ำขัง ยุงเยอะมาก ยุงโอ้โหอย่าได้นั่งอยู่เฉยๆเลยมืดๆเนี่ย ยุงหามไปเลยหายไปเลย นั่นแหละมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของคลิปคลิปนี้ เครื่องฉีดยุงอ่ะมันจะมีควันเยอะๆควันเยอะมาก ฉีดควันออกไปใช่ไหมควันขาวๆอ่ะทั้งยุงทั้งคนนี่หายไปเรียบเลย คนก็ต้องหนีอ่ะเอาง่ายๆของมาส่งเรียบร้อยแล้ว พี่โบก็เลยคิดคลิปอะไรสนุกๆออกพี่โบนะคะจะเอาเครื่องฉีดยุงเนี่ย ไปฉีดในที่ที่มีคนอยู่ เพราะว่าเราต้องฉีดไล่ไล่คนออกไปก่อนถึงจะไล่ยุงทีหลัง แกล้งพี่ยิ้มมัน เดี๋ยวพี่ยิ้มอะตอนเนี้ยมันชอบนอนกลางวัน ตอนเนี้ยมันนอนอยู่ในห้อง เดี๋ยวเราจะเอายากันยุง พ่นควันเยอะๆเนี่ยไปฉีดใส่ห้องมัน ไปฉีดในรถมันด้วยรถสุดรักมัน เพราะว่าในรถมันน่าจะยุงเยอะ พี่โบใช้ไม่เป็นหรอกไอ้เครื่องฉีดยุงเนี่ยมันใช้ยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องมีตัวช่วย นั่นก็คือทุกคนก็รู้ว่าต้องเป็นใคร คุณชูชาติเคซี่คา เดี๋ยวเราต้องไปให้พี่ชาตินะคะ เป็นคนช่วยแม่โบ พี่ชาติ
อะไร
ไป
ไปไหนอ่ะ
กำจัดยุง
<laughs>
ยุงเยอะ
ยุงเยอะครับ
บ้านเรายุงเยอะ ไปกำจัดยุงกำจัดยุงในห้องอ่ะ
น่ะ
ในห้องทำงานยิ้มอ่ะ หนูเห็นยุงตัวเบ้อเริ่มเลยอ้วนๆด้วยหมิ่นเหม็นเปรี้ยว
ไม่ยุงเหรอ ไม่มีเครื่อง
หนูซื้อมาแล้ว
ซื้อเครื่องมาแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยวไปหยิบมาให้ ยุงในห้องผัวหนูอะพี่
อืม
ตัวบักเอฟเลย
จริงป่ะ
ขาหนีบเบียดกันเหม็นเปรี้ยวด้วย
โอ้นั่นมันไอ้อ้วน
<laughs> นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ
มี ในคอมเมนต์มีคนถามว่าทำไมต้องเรียกพี่อิมว่าไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อ้าว ก็เหมือนอ้วนอะ
เออเดี๋ยวนี้แม่งเดินงี้ขา ไหนอะเครื่อง
<laughs> สีกันเลย นี่ไง
อ๋อไอ้เนี่ยเครื่องนี้เคยใช้
เนี่ยเนี่ย จริงเหรอ
อืม
มันใช้ยังไงอะ
มันก็จุดแก๊สนี่ไงแป๊ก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 แล้วก็ ใส่น้ำยาลงไปแล้วก็พ่นออกแต่เราจะใช้ยาพ่นยุงเลยไม่ได้นะ
ทำไมอะ
มันตายดิมันตายดิ
เอ้า ให้มันตายไปเลย
อ้าวแล้วใครจะเลี้ยงลูกอะ
<laughs> เออว่ะเออว่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เออ
แล้วทำยังไงอะ
นี่เป็นเมียสองพันยี่สิบอย่างเงี้ยนะ
แล้วจะทำยังไงอะหนูไม่มีอะดิน้ำยา
พี่มีน้ำยาเอฟเฟกต์ที่เอาไว้สำหรับสร้างควัน
มันใช้แทนกันได้เหรอ
ได้ดิ พี่อยากซื้อมาถ่ายคลิปช่องตัวเอง
เอาเหรอ
อืมแต่ให้ยืมมาใช้ไปก่อน
เอายืมก่อนยืมก่อน ไม่ไม่อันตรายใช่ไหม
ไม่อันตรายอันกลิ่นมันจะหอมๆแต่มันไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ
อ๋อแต่แต่ควันมันเยอะใช่ป่ะ
มันจะมีควันเลยแหละ
หนูเน้นแค่ว่าควันเยอะๆให้มันเหมือนไฟไหม้บ้านอะ
ดมเนี่ย
เฮ้ยหอม
เออ
เหมือนกลิ่นองุ่น
เห็นสีอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำมันโซล่านะเว้ย มัน เป็นหัวเชื้อเนี่ยหอม
แต่แม่งมองมองมองไปมองมาเหมือนเออเหมือนน้ำยาซันไลต์อะ
เหมือนน้ำยาล้างจาน ใช่มันเป็นหัวเชื้อเอฟเฟกต์ที่เอาไว้ใช้ในการแสดงเรามาลองทำมันก่อนก่อนที่เราจะไปแกล้งมัน
ใช้เป็นปะเนี่ย
เป็นดิ
อุปกรณ์มีไม่เยอะนี่ราคาเท่าไหร่หกเจ็ดร้อยเองเดี๋ยวเราจะ ไปไล่ยุงห้องผัวพี่ก่อนเลยเพราะว่าห้องผัวพี่ยุงเยอะ ไหนไหนไหนพี่ชาติ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนควันมาไหนควันมา
เริ่มมีควันแล้ว
เอาเยอะๆเอาท่วมๆอ่ะ
ได้ได้ได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมควันเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องพี่ยิ้มเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่ชาติเตรียมควันแป๊บนึง เปิดเปิดไฟนะ
อะไรวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว อะไร
ไล่ยุง
โอ้ยมันไล่เหี้ยอะไรตอนนี้ โอ้โหดูดิ บ้าเปล่า
มันเยอะ
โอ้ยดูดิกูคว้าไปเห็นกูไหมเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้ยกูอยู่นี่ โอ้ยสัตว์จะตายอยู่แล้ว โอ้โหแสบตา
เขาไล่ยุงให้ตัวเขารักตัวนะ
จ้าขอบใจจ้าสัตว์กูจะตายไปกับยุงในเฮีย
เป็นไง
พี่ชาติพี่ชาติไปไปตรงนู้นดีกว่า
ฮะ
ไปตรงนู้นตรงนู้น
ตรงไหนอ่ะ
ข้างรถข้างรถ
คนตรงไหนอ่ะ
รถผัวหนูอะไปเลยรถผัวหนูอะมันยุงเยอะยุงเป็นสิบตัวเลยพี่
พอยัง ฮะ เอาในรถเหรอ
ยุงมันเยอะ
โอ้
เออนั่นแหละพี่ ยุงมันเยอะยุงมันเยอะ เอาเยอะๆพี่เอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีก
โอ้ย ไป หมดแล้วไปไปลูก
ลุง ไปลูกปิดประตูปิดประตู
โอ้ย
ข้างนู้นด้วยพี่
เดี๋ยว โอ้โห ไอ้โอ้ยออกนี่เลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวพี่ชาติยุงมันยังไม่
หมดแล้ว
ไปเลย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโหพอแล้วพอแล้วพี่โอ้โห รถสะอาดเลย ยุงไม่มีเชื่อเขาดิ
กูน่าจะตายไปกับยุงโอ้ย โอ้ย
กูกำลังสนุก
โอ้โห คนพวกคนแม่ควัน เดี๋ยว
มันยังไม่หายยุงมันยังไม่หายพี่ โอเค
กูเมาไปกับยุงแล้วเนี่ย
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
โอเค
ยุงหายแล้วเนาะ
แน่ตายหมดแล้วเลยลุง
เป็นไร
เมา
ยิ้มยิ้มเปิดรถนี่
ไปดูดิ
มึงไม่ต้องดูมึงดูตรงนี้ มึงดูนี่มันออกทุกจุดที่มันออกได้นะในควันเนี่ยออกยันมือเปิดโอ้โหไอสัตว์เดี๋ยวกูเข้าอยู่ข้างในไหม
โอ้
ออกมานี่แบบมา
กินเป็นไงกินเป็นไง
โอ้โห เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
เป็นไง
ยิ้มเลย
It's the motherfucking D R A.
โอ้โห
เป็นไร
Honey.
ไม่ใช่กัญชาเฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบ้านนู้นมาจุ่มไฟทำไมอะควันเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปจากบ้านเรานี่แหละพี่
นะ
ทำไมมันหอมอ่ะ
หอม
ฮะ
ทำไมมันไม่มีกลิ่นเหม็นอ่ะ
ไม่รู้ของพี่ชาติ
มันไม่ใช่ยากันยุง
เอาจริงปะเนี่ย
จริง
เออ
โอ้ยสัตว์
ถ้าเป็นยากันยุงมึงตายไปแล้ว
เกือบตายเลยกูมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ชาติของพี่ชาติ
รอเขามีสูตรเขาอะไรเขาอีกแล้วเนี่ย
น้ำยาแบบที่มันมีควันอะแต่มันหอมๆอะ
สั่งมามันเป็นน้ำยามันเป็นน้ำยาเอฟเฟกต์
อุ้ย เหี้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สัตว์แต่หอมหอม
Honey.
เป็นไง
โอ้โห
ก็บอกว่าไล่ยุง
อืมปิดไว้
อย่างเงี้ยกูอยู่ได้ทั้งวันอ่ะ
อยากอยากให้ไล่ตรงไหนไหม
ไม่พอแล้วไอ้เหี้ยพอแล้วในห้องกูแอร์ตันแล้วมึงนั่งมาดูดิ
โอ้โห
เรียกว่าแอร์พังเป็นตัวตัวเลยนะ
โอ้กลิ่นโคตรได้
เออดูสิแอร์
ทำไมแอร์เป็นแบบนั้นนะ
แอร์นี่พุ่งมาเป็นควันเลยนะ
Smoke weed every day.
อืม
บอกน้องมาดิเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเขานึกว่ายากันยุงจริงไม่ใช่ยากันยุงนะครับมันไม่ใช่ยากันยุงมันเป็นน้ำยาเอฟเฟกต์
เออ กูผมไม่รู้แต่หอมมากเลยเออ
เหมือนเหรอ
กลิ่นอะไรไม่รู้หอมหอม โอ้นี่ผสมกลิ่นอะไรไปด้วยเนี่ย
บูมานี่
บลูเบอร์รี่เหรอ
บลูเบอรี่ค่ะ
โอ้ หอมมากเลยเย้ โอ้ยเดี๋ยวมานะขึ้นรถกันแป๊บนึงโอ้ยมีบัวลอยสักถ้วยไหมเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็บอกว่ายุงมันเยอะไล่ยุงให้
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
จริงป่ะเนี่ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
โห
เดี๋ยวผมเก็บไปคนเดียวคืนนี้ เก็บไปคนเดียวเลย
โห
เก็บไปดม
Smoke weed every day.
เอาหมดแล้วหมดกินหมดกินทำไมหมดกินทำไม อือหือ
เออ
โอ้ย
เก็บไว้
โอ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เก็บ เก็บไว้คน
คนเดียวเลยขอคนเดียวเลย
โอ้หนูเวียนเยอะ
เฮ้ยนี่มันแหละมันชอบมากกว่าว่ะพี่ชาติมันมันแหละมันชอบมากกว่า
ฮะ ใช่ใช่มันเข้าที่แล้วมันเริ่มเข้าเส้น
พ่นบ่อยๆนะ
<laughs>
ยุงจะได้ไม่ค่อยกัด
เหลือต้องเยอะ
เหลือไว้ผมฉีดยุงคืนนี้มึงสิ
อ่าไม่ฉีดยุงคืนนี้
อื
โอ้โห
ม
ปากซิดเลย
โอ้ย
พอแล้วปากแห้งเลยนะ
โอ้ย
I love you, Mary Jane. You're the prettiest of flowers, girl. Me count that bitch cocaine. No.
ไม่มีอันตรายจริงอ่ะ
ไม่มีเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นน้ำยาสำหรับเอฟเฟกต์
โอ้โห อ๋อ
มีกลิ่นผลไม้
อืมถึงว่า
ไม่เป็นอันตราย แต่ว่าก็อย่าไปทำตามนะทุกคน
อย่าอย่าอย่าทำตามมันสมุนไพรกินตะไคร้ด้วย
อืม ถูกต้อง
กินกัญชา
ด้วยบ้าเหรอ
<laughs> โอ้ยดูควันนี่ตัว
รถกูไหม้หมดแล้วเนี่ย
กินตะไคร้
โห
หืม
รับรองยุง
พ่นไม่ดูบ้าอะไรเลย
รับรองยุงไม่มีก็เขาห่วงตัวไง
ไม่ต้องมาห่วงอะ
ก็เห็นตัวทำงานดึกดื่น
พ่นนะเรียกก่อนสิ ไม่ใช่ไปพ่นตอนนอน
ก็เดี๋ยวตัวไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหล
พูดตรงนี้ควันเนาะ
เดี๋ยวไหลกูนอนไหลตายทำไงเนี่ยโอ้ย
ทำไมตามันเยิ้มเยิ้มแดงแดงวะ
ใส่อะไรลงไปอ่ะ
โอ้ขอบตาดำเลยขอบตาดำเลยแป๊บเดียว
ใส่ลงไปเนี่ย
ถ้าทางมันจะชอบมากกว่า
ดูดิดูดิยังไม่หมดเลย ออกมาเป็นละไอละไอ
ควันหลง
ไปทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะแกล้งพี่ยิ้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยนะคะลากันไปก่อน
มึงไม่ท้องโดนอยู่ไปแล้ว
เดี๋ยวยืนหันข้างเท่ากันนี่เหมือนคนท้องคู่ เหมือนท้องสองคนอ่ะ